แนวคิดต่างๆในการสร้างและบริหาร เอส เอ็ม อี ให้ประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่เป็นหนังแบบม้วนเดียวจบอะเพื่อทำให้ทุกท่านที่มีฝันในการเป็นเจ้าของกิจการ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น ให้คนที่ มีฝันมีหวังแบบที่ผมเคยมี สามารถมีช่องทางและมีทางด่วนที่ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม ซี อี โอ Noppakrit อีกครั้งแล้วนะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวการฝ่าฟันไปสู่เป้าหมายในยุควิกฤตนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบมาว่าช่วงเวลานี้เราเจอกับภาวะวิกฤตกันมาหลายเดือนละ ตลอดเวลาที่ติดตามข่าวสารเนี่ยจะมีคนเปรียบเทียบให้ฟังตลอดเวลาว่า ไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยมันหนักหนาสาหัสกว่ายุคต้มยำกุ้งเยอะมากเลย ผมก็เลยอยากชี้มุมมองบางประเด็นเพื่อให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะก้าวต่อได้นะโดยเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเมื่อปี สี่สิบ เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการที่ประเทศไทยเนี่ยเปิดเสรีทางการเงิน และในช่วงเวลานั้นเนี่ยค่าเงินบาทถูกฟิกไว้ตายตัวที่ ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง เหรียญสหรัฐนะมันเหมือน ค่าเงินบาทคงที่ ในขณะเดียวกันจริงๆแล้วค่าเงินบาทมันอ่อนตัวไปก่อนนั้นมาก มันมีการฟิกไว้ตายตัว แล้วพอฟิกค่าเงินอย่างนั้นเนี่ยทำให้เปิดเสรีแล้วมีการกู้เงินจากเมืองนอกเนี่ยเข้ามาเยอะมาก ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูก ถ้าเรากู้กันในสกุลบาทเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอกู้เป็นสกุลดอลลาร์มันจ่ายอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เอง ต่ำกว่าเยอะ ก็มีคนกู้เข้ามาเพื่อขยายธุรกิจกันใหญ่โตเลย โดยเฉพาะเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะ แต่พอไปไปมาๆเราไม่สามารถ ยื้อไอ้ค่าเงินบาทไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทแล้วมีการปล่อยลอยตัวปุ๊บมันพุ่งกระฉูด คือค่าเงินมันลดลงอ่ะ จาก ยี่สิบห้า กลายเป็นอยู่แถวๆประมาณ ห้าสิบ บาทเนี่ย ไอ้คนที่กู้มาหนึ่งดอลเคยจ่าย ยี่สิบห้า กลายเป็นจ่าย ห้าสิบ ละ มันจึงขาดความสามารถในการชำระหนี้ พอขาดปุ๊บก็กระทบมาถึงเรื่องสถาบันการเงิน สถาบันการเงินก็เดือดร้อนกันหมดเลย มันจึงเป็นที่มาของการปิดสถาบันการเงินหลายสิบสถาบันนะ ผมเองก็เป็นหนึ่งในที่เป็นพนักงานสถาบันการเงินที่ถูกปิดด้วยนะ เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย สภาพปัญหาในช่วงนั้นก็คือ มันมีปัญหาเรื่องลามไปถึงทำให้สถาบันการเงินอ่อนแอนะ จึงต้องใช้เงินจากเมืองนอกเนี่ยที่เรียกว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยอัดฉีดเงินจากเมืองนอกเข้ามาเพื่อ ดูแลสถาบันการเงิน แล้วก็ดูแลธุรกิจที่ยังพอเยียวยาได้ให้ไปต่อนะให้ไปต่อ แต่ในขณะที่สภาพปัญหาโควิดเนี่ยมันเกิดคนละด้าน มันเกิดจากโรคภัยที่เกิดถึงบุคคลแต่ละคนแต่ละคน แล้วก็ลามมาจนกระทั่งผลกระทบเกิดจากธุรกิจ มันทำธุรกิจไม่ได้ ทำให้เงินซื้อขายมันหายไปนะ แต่ในขณะที่สถาบันการเงินแข็งแรงนะ เที่ยวนี้เนี่ยสถาบันการเงินไม่มีปัญหา เพราะเขามีเงินสำรองมีความมั่นคงสะสมไว้เยอะนะ ดังนั้น ในการแก้ปัญหายุคใหม่นี้เนี่ย การแก้จากสถาบันการเงินที่โฟกัสในการดูแลลูกค้าให้แข็งแรงเนี่ยจึงเป็นกลยุทธ์หลักในการรื้อฟื้นปัญหาเศรษฐกิจ พร้อมกับคิดวัคซีนในการป้องกันเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วย ซึ่งถ้าเราเจอวัคซีนเมื่อไหร่ปัญหานี้ก็หายไป ในขณะเดียวกันมันมีความยากในการแก้ไขอยู่ตรงที่ว่ามันเจอกันทั่วโลกไง แล้วประเทศยักษ์ใหญ่ก็เป็นกับเขาไปด้วย แล้วมันแก้ยากกว่าตรงที่ประเทศพี่เบิ้มที่เจอปัญหาเยอะเนี่ย เราไป control เขาไม่ได้ ไว้เขาช่วยป้องกันคนในชาติเขาแบบนั้นแบบนี้ บางประเทศก็มีอีโก้เยอะ ก็เลยปล่อยให้คนเขายังคงมีโควิดเกิดอยู่ต่อเนื่องทุกวัน อันนี้ก็เป็นประเด็นท้าทายนะ เศรษฐกิจจะฟื้นได้เมื่อกระบวนการของการ ไปมาหาสู่กันของมนุษย์เพื่อข้ามประเทศเนี่ยมันเกิดได้ เพราะเกิดได้ทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ เราก็ไม่สามารถรอคอยให้การค้นพบวัคซีนมันเจอละ แล้วเราค่อยมาฟิตต่อนะ เราก็ต้องไปต่อด้วยสภาวะแบบนี้ได้นะ ในช่วงจากนี้ไปเนี่ยผมก็อยากจะแบ่งปันว่า mindset ที่ทำให้เราไปต่อจากสภาวะแบบนี้เนี่ยให้เราอยู่กับมันได้เนี่ยยอมรับว่ามันอยู่คู่กับชีวิตเราเนี่ยไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยเพื่อให้เราไปต่อนี้ไปยังไงนะครับ ในกระบวนการสร้างความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือธุรกิจเนี่ย มันมีอยู่สี่เรื่องสำคัญแค่นั้นเองนะสี่เรื่องสำคัญ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของ mindset มันเป็นพลังงานขนาดใหญ่ ซึ่ง mindset ถือว่าเป็นทรัพยากรภายใน ซึ่งมันมีไม่รู้จบในตัวเราแต่ละคน ถ้าเราเข้าถึงมันได้ แปลว่าเราเข้าถึงทรัพยากรที่คุมความสำเร็จในชีวิตและธุรกิจถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เรื่องที่สองคือเรื่อง skill set เป็นเรื่องความรู้ความสามารถทักษะกลยุทธ์อะไรทั้งหลาย ในการขับเคลื่อนองค์กรขับเคลื่อนชีวิตเนี่ยก็อยู่ในส่วนที่สองละ เรื่องที่สามที่สำคัญคือเรื่องของ tool set หรือพวกเครื่องไม้เครื่องมือนะเทคโนโลยีต่างๆ หมวดนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มของเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยผ่อนแรงทำให้ความทรงพลังในการเอาชนะปัญหาเอาชนะใจลูกค้าในตลาดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะแล้วเรื่องที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของทีมเวิร์กหรือ บางคนก็เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรนะมันก็เป็นสิ่งเดียวกัน ถ้าวัฒนธรรมองค์กรดีเนี่ยมันจะก่อให้เกิดทีมเวิร์กที่มีพลังนะสี่เรื่องนี้ใช้คู่กันก็มีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายได้มากขึ้น แต่วันนี้จะฝากแค่ สี่ mindset สำคัญก่อนนะสี่ mindset สำคัญ ที่ผมใช้ในการขับเคลื่อนองค์กรเพื่อฝ่าด่านภาวะวิกฤตนี้นะครับ mindset ที่หนึ่งเป็น mindset เกี่ยวกับความเชื่อว่า เราก้าวผ่านมันไปได้นะความเชื่อมันมีผลต่อการทำให้เราทำหรือไม่ทำอะไร ถ้าเราไม่เชื่อว่าเฮ้ยไปได้นะเราไม่เชื่อว่าไปได้ เราเชื่อว่าเราเสร็จแน่ เราก็จะเสร็จแบบสมใจอยากอะ <laughs> แค่คิดว่าเสร็จเราก็เสร็จแล้ว เพราะพลังอื่นมันจะไม่หมุนตามมานั้นเราจึงต้องมี mindset เชื่อว่าเฮ้ยมันไปต่อได้นะมันต้องมีช่องไปสิวะโควิด สิบเก้า มันก็มีบางคนไปต่อ บางคนไม่ไปต่อ ไอ้คนไปต่อมันต้องมีวิธีคิดบางอย่าง วิธีทำบางอย่างที่มันไปต่อได้ แล้วให้เชื่ออย่างเดียวว่า ทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตคนแข็งแรงกว่าเดิม ถ้าเรามี mindset ที่ถูกต้องนะ อย่างผมเจอวิกฤตชีวิต สาม รอบเนี่ยถูก retire ต้องไปเป็นบอยร้านอาหาร ติดหนี้บัตรเครดิต สิบหก บิลเนี่ยวิกฤตนี้เมื่อผมมี mindset ที่ถูกต้องมันทำให้ผมแกร่งขึ้น เพราะเหมือนเจอรอบของอาวุธที่ซัดมาแล้วเราฝ่าด่านมันได้ เราจะแกร่งขึ้นนั้นจึงขอให้ทุกท่านเชื่อนะว่าโควิด อยู่กับเราในวันนี้เนี่ยมันก็มีช่องในการไปของเราอยู่ เชื่อแล้วก็ถ่ายทอดความเชื่อออกไปให้กับผู้คนด้วย อย่าเชื่ออยู่คนเดียว ต้องทำให้คนในครอบครัวเราเชื่อ คนที่อยู่ในบริษัทเดียวกันกับเราเชื่อ แล้วให้เชื่อต่อเนื่องว่า ทุกคนก็มีคุณค่าในการเติมเต็ม ความคิดบางไอเดีย จังหวะหายใจที่เขาส่งออกมาบางจังหวะเนี่ยมันก็มีผลต่อการไปต่อได้ของกิจการและของชีวิตแล้วนะดังนั้น mindset ที่หนึ่งก็คือเชื่อว่าเราไปต่อได้ แล้วเดี๋ยวสิ่งอื่นมันจะตามมาเอง แต่ถ้าขาดข้อนี้ทุกอย่างสะดุดหยุดลงทันที ไม่มีการเคลื่อนไหวเหมือนชีวิตหยุดหายใจนะครับ mindset ที่สอง เราต้องควบคุมแก้ไขปัญหาที่เรามีอำนาจควบคุมนะปัญหาในโลกนี้มันมีสองประเภทใหญ่ๆอ่ะหนึ่งประเภทที่เรามีอำนาจในการไปจัดการ กับสองที่เราไม่มีอำนาจจัดการ แต่คนส่วนใหญ่มีปัญหาเพราะว่าโดนไอ้ปัญหาประเภทที่เราไม่มีอำนาจไปจัดการเนี่ยมันทำร้ายเราจนหมดพลังนะอย่างเช่นอะไร เช่น โควิดเมื่อไหร่มันจะหายวะ <laughs> เราไม่มีอำนาจไว้ไอ้พวกคิดวัคซีนเนี่ยไปคิดไปเขาก็ทำหน้าที่เขาอยู่นะถ้าเราคิดแต่ว่าโอ้โหโควิดเมื่อไหร่จะหายทำไมมันไม่หายสักทีแล้วไปโทษโน่นโทษนี่พลังเราจะหายและสมาธิในการจดจ่อกับปัญหาที่เราควบคุมได้มันจะหายไปนะหรือเฮ้ยแม่งทำไมการเมืองมันวุ่นวายขนาดนี้วะมันไม่ลงตัวสักทีทำไมมันเอาแต่แย่งอำนาจวะแล้วเราก็คิดว่าจะต้องแก้เรื่องนี้ได้ก่อนแล้วเราค่อยมีแรงไปทำเนี่ยมันก็จะบั่นทอนพลังเรานะเราก็ทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างเต็มที่ในขณะที่จดจ่อกับปัญหาที่เราควบคุมได้เช่น เฮ้ย เราจะดูแลบุคลากรดูแลตัวเราให้มีพลังที่ดีขึ้นได้ยังไงนะเราจะรับฟังมากขึ้นเราจะสร้างบรรยากาศของทีมเวิร์กให้ดีขึ้นได้ยังไงแล้วเราจะคิดกลยุทธ์แผนงานอะไรที่ทำให้เราชนะใจลูกค้าในตลาดได้ดีขึ้นเราจะทำไงให้ลูกค้าของเราเนี่ยประทับใจมีประสบการณ์ที่ดีต่อการใช้บริการหรือใช้สินค้าของเรานะมีอะไรที่เราต้องทำเพิ่มนะมีอะไรที่เราต้องเลิกทำนะมีอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่ต้องสร้างสรรค์มาเพิ่มขึ้นบ้างในแต่ละอาทิตย์เราก็มีสรุปประมวลผลแล้วก็คิดตกผลึกร่วมกับทีมของเราให้แต่ละคนมีความคึกคักในการแสดงความเห็นเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขามีตัวตนอยู่จะได้มาจับมือร่วมกันแก้ปัญหาให้ทะลุทะลวงไปได้นะนี่ผ่านไปสอง mindset แล้วนะครับ mindset ที่สาม mindset ที่สาม ให้เราคิดเสมอว่าไอ้วิกฤตเนี่ยมันคือโค้ชคนหนึ่งที่จะมาดึงศักยภาพของเรานะวิกฤตคือโค้ชคนหนึ่งที่จะมาดึงศักยภาพของเราเมื่อก่อนผมก็เคยน้อยใจในโชคชะตาว่าเฮ้ยเกิดมาเป็นลูกในครอบครัวยากจนนะต้องกรีดยางแล้วถึงไปเรียนเป็นนั่งหลับในห้องพอวัยรุ่นต้องเป็นบ่อยส่งตัวเองเรียนมหาวิทยาลัยนะ พ่อแม่ไม่ร่ำรวย ตอนนั้นน้อยใจในโชคชะตาวาสนาแต่พอทุกวันนี้นึกย้อนกลับไปนะ นึกขอบคุณสถานการณ์ชีวิตแบบนั้นนะที่ทำให้มีซีอีโอนพกิจวันนี้ที่ทำให้ผมแข็งแกร่งนะทำให้ผมแข็งแกร่ง นั่นก็คือทุกปัญหาที่มาทดสอบเราทุกวิกฤตที่มาทดสอบเราเนี่ยเขามาเพื่อดึงศักยภาพของเรา ในการดึงความคิดของเราให้มั่นคงพัฒนาความเชื่อให้เรามองต่อไปข้างหน้าว่ามันเป็นไปได้แล้วมันยกระดับความแกร่งของหัวใจเรามันยกระดับการพัฒนาความคิดความอ่านความรู้ความสามารถเพราะพอโจทย์มันยากถ้าเรามี mindset ที่ไปต่อเนี่ยเราก็จะค้นคว้าหาปรึกษาพูดคุยฟังเข้าสัมมนารวมถึงไปทดลองทำพอทำแล้วก็เรียนรู้ใหม่แล้วไปทำแล้วเรียนรู้ใหม่ ทุกๆการเรียนรู้กับการทำเนี่ยผสมเป็นเรื่องเดียวกันรวมถึงชีวิตและธุรกิจผสมเป็นเรื่องเดียวกันหมุนไม่กี่เดือนไม่กี่รอบเนี่ยเราจะเป็นคนที่มีมาตรฐานที่สูงขึ้นนะพอมีมาตรฐานที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยเราทั้งหมดในสี่เรื่องที่ผมพูดไปก็คือ mindset นะ skill set tool set แล้วก็ teamwork ด้วยจากวิกฤตนี่แหละแล้ว mindset ที่สี่ mindset ที่สี่นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเราต้องสามารถดูแลพลังตัวเราได้นะเพราะเราคือผู้นำองค์กรเราต้องมีพลังที่ดีจุดประกายพลังต่อๆไปให้คนอื่น mindset นี้สำคัญมากเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเจอปัญหาเนี่ยถ้าเราเป็นเด็กๆเจอปัญหาแค่ไม่ได้ของเล่น ตามใจต้องการเนี่ยเราก็ร้องกระจองงอแงละ <laughs> ร้องกระจองงอแงเวลาใครร้องกระจองงอแงเราก็จะมองว่าเอ้ยอันนี้มันยังไม่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยยังเป็นเด็กนี่นะในขณะเดียวกันเวลาเราเจออุปสรรคปัญหาที่มาท้าทายบททดสอบในความรับผิดชอบเราเนี่ยมีหลายโอกาสที่เราไม่ฮึดสู้แล้วอยู่ในอาการกระจองงอแงนั่นหมายถึงว่าเรามีวุฒิภาวะเด็กเข้ามาแสดงบทบาทในช่วงนั้นก็ทำให้เราไม่สามารถจัดการปัญหาได้นะดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าภาวะมันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนตัวเราต้องเป็นคนที่มีสภาวะอารมณ์ที่นิ่งมีความเชื่อมั่นและยังคงบิ้วอารมณ์ความหวังการเดินต่อเพื่อเราจะได้ไปบอกคนอื่นกระตุ้นคนอื่นจุดประกายพลังให้คนอื่นให้เขาก็มองเห็นความเป็นไปได้มองเห็นความหวังและจะได้มีพลังในการลงมือทำนะนี่คือกระบวนการของสี่ mindset ในช่วงเริ่มต้นที่เราแบ่งปันกันใหม่ๆนะแต่ว่ายังมีสิ่งที่มันลึกซึ้งจะตามต่อมาเป็นลำดับนะเป็นลำดับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าเราต้องเชื่อว่ามันไปต่อได้นะต้องห้ามเชื่อไปทางตรงข้ามเชื่อว่าไปต่อได้แค่เชื่อเราก็จะลงมือทำละนะครับจากนั้นเรื่องที่สองก็คือเราควบคุมในเรื่องที่เราควบคุมได้แก้ไขปัญหาที่เราควบคุมได้และมีสติปัญญาฉลาดพอที่จะแยกสองปัญหานี้ออกนะว่าปัญหาไหนควบคุมได้ปัญหาไหนควบคุมไม่ได้และเรื่องที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เรามองวิกฤตเป็นโค้ชที่ดึงศักยภาพเราอยู่กับมันชอบมันเพื่อทำให้ตัวเองก้าวต่อไปสู่ระดับต่อไปนะครับและเรื่องที่สี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับพลังตนและจุดประกายพลังให้ผู้อื่นสี่ mindset นี้จะทำให้ทุกท่านก้าวต่อไปสู่ next level ของความสำเร็จได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ